เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ เป็นที่ดินพร้อมสวนผสมนะครับ ราคาถูกครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ มาดูแลสานต่อครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ สองไร่แปดสิบเจ็ด ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสี่จครุฑแดง พิกัดที่ดินนะครับ อยู่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นสวนผสมนะครับ ผสมผสาน ตัวที่ดินติดกับถนนสาธารณะนะครับ มีเพื่อนบ้านใกล้ถนนสี่เลนนะครับ สายลพบุรีโคกสำโรงนะครับ ห่างจากตลาดเสาธงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง เข้าซอยโรงนาการช่างนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำสวนทำโคกหนองนาครับ ดินดีนะครับ ดินดีน้ำดี ขุดร่องน้ำทำสวนได้นะครับ น้ำไม่แห้งครับ มีน้ำใช้ตลอดตลอดทั้งปีครับ ทำเลดีด้วยนะครับ บรรยากาศดีใกล้กับถนนสี่เลนครับ ขายยกแปลงนี้เลยนะครับ สองไร่แปดสิบเจ็ด ตารางวา หนึ่งล้านหกแสนบาทครับ ราคานี้ก็รวมค่าโอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ